ลิเวอร์พูล U สิบแปด คว้าชัยเกมแรก ห้าต่อหนึ่ง โดยลูกยิงจากครึ่งสนาม สวัสดีครับแฟนๆ หงส์แดงทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับหงส์แดงอัปเดต รายการที่จะพาทุกคนไปติดตามทุกข่าวสาร ความเคลื่อนไหว และบทวิเคราะห์แบบเจาะลึกของทีมลิเวอร์พูล ไม่ว่าจะเป็นทีมชุดใหญ่หรือทีมเยาวชน วันนี้เรามีข่าวดีมาฝากครับ เพราะลิเวอร์พูล U สิบแปด เปิดหัวฤดูกาลใหม่ได้อย่างสวยหรู ด้วยการถล่มสโต๊กซิตี้ ห้าต่อหนึ่ง เกมแรกภายใต้โค้ชใหม่ การแข่งขันนี้เป็นแมตช์แรกของไซมอน ไวส์เฮดโค้ชคนใหม่ของทีม U สิบแปด ที่เพิ่งเข้ามารับตำแหน่งแทนมาร์คบริดจ์วิลกินสัน ที่อำลาทีมไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา หลายคนอาจคุ้นชื่อไวส์เพราะเขาเคยทำงานกับ Academy ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและซันฟอร์ดซิตี้มาก่อน ถือเป็นโค้ชที่มีแนวทางชัดเจนในการสร้างเยาวชน เขาเลือกจัดตัวผู้เล่นชุดที่แข็งแกร่งลงสนามทันที ไม่ว่าจะเป็นคอร์เนลมิตซัว ผู้รักษาประตูดาวรุ่ง โจแบรดชอว์ที่เพิ่งเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกสดๆ ร้อนๆ อัลวินเอยแมน และดีเจเอสไดที่เป็น key man ในแดนกลาง เหตุการณ์สำคัญในเกมเกมนี้ลิเวอร์พูลออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยม เพียงนาทีที่ สอง เท่านั้น ดีเจเอสไดก็ซัดประตูแรกให้หงส์แดงนำหนึ่งต่อศูนย์ เรียกได้ว่าปลุกทีมได้ตั้งแต่ต้นเกม ต่อมานาทีที่ ยี่สิบเอ็ด โจแบรดชอว์ยิงฟรีคิกสุดคมบวกสกอร์เพิ่มเป็น สองต่อศูนย์ ช่วงครึ่งแรกจบลงด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยม ครึ่งหลังต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ของเกม นาทีที่ หกสิบ จอช ซอนนี่แลมบี้ วัย สิบเจ็ด ปี ยิงประตูสุดสวยจากเส้นกึ่งกลางสนาม บอลลอยข้ามหัวผู้รักษาประตูสโต๊กเข้าประตูไปอย่างเหลือเชื่อ ประตูนี้ทำให้แฟนบอลและนักข่าวต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือประตูแห่งวัน แน่นอน หลังจากนั้นลิเวอร์พูลยังคงคุมเกมได้ และในนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า ฟินอินเกิลทอปลูกชายของอเล็กซ์อินเกิลทอปผู้อำนวยการอะคาเดมี่ก็ลงมาเปิดตัวพร้อมซัดประตูที่ สี่ ให้ทีม แม้สโต๊กจะไล่มาได้หนึ่งลูกในช่วงท้าย แต่โชคร้ายที่พวกเขาทำเข้าประตูตัวเองในนาทีที่ แปดสิบหก จากจังหวะของซานเชสฟิลิปส์ สุดท้ายลิเวอร์พูลปิดเกมด้วยชัยชนะขาดลอย ห้าต่อหนึ่ง สิ่งที่น่าสนใจในแมตช์นี้มีอยู่หลายประเด็นครับ หนึ่ง การเปิดตัวของไซมอนไวส์การคุมเกมแรกแล้วพาทีมถล่มคู่แข่งถึง ห้า ต่อ หนึ่ง ถือว่าเป็นการสร้างความมั่นใจทั้งต่อตัวโค้ชและนักเตะชุดนี้ว่าแนวทางการเล่นของเขาไปได้สวยแน่นอน สอง โจแบรดชอว์เจ้าหนูรายนี้เพิ่งเซ็นสัญญาอาชีพ แต่ลงมาแล้วทำประตูได้ทันที แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจและศักยภาพที่จะพัฒนาได้อีกมาก สาม จอช ซอนนี่ แลมบี้ ประตูจากครึ่งสนามไม่ใช่สิ่งที่เราเห็นบ่อยๆ โดยเฉพาะในระดับเยาวชน มันสะท้อนถึงความกล้า ความมั่นใจ และความสามารถพิเศษที่ทำให้เขาน่าจับตามองมากขึ้น สี่ ฟิน อิงเกิลท็อป แน่นอนว่าชื่อสกุลนี้แฟนบอลหงแดงคุ้นเคยอยู่แล้ว การที่เขาทำประตูได้ตั้งแต่นัดแรกในทีม ยู สิบแปด จะเป็นแรงกระตุ้นให้เจ้าตัวก้าวไปได้อีกไกล ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่า Academy Liverpool ยังคงเป็นแหล่งบ่มเพาะดาวรุ่งที่น่าจับตามอง และอาจมีหลายคนที่ได้ก้าวขึ้นไปสัมผัสทีมชุดใหญ่ในอนาคต แล้วแฟนๆ หงแดงล่ะครับ คิดอย่างไรกับประตูครึ่งสนามของซอนนี่แลมบี้ มันทำให้คุณนึกถึงประตูในตำนานของใครหรือเปล่า เช่น เดวิดเบคแฮมสมัยยิงใส่วิมเบิลดัน คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ สรุปลิเวอร์พูล ยู สิบแปด เปิดฤดูกาลใหม่ด้วยการเก็บ สาม แต้มแบบสวยหรู ห้าต่อหนึ่ง ใต้การคุมทีมของโค้ชใหม่ไซมอน ไวส์ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยม และยังส่งสัญญาณให้แฟนบอลได้เห็นอนาคตที่สดใสของเยาวชนชุดนี้ ติดตามกันต่อไปครับว่า นักเตะดาวรุ่งเหล่านี้จะก้าวขึ้นมาเป็นส่วนสำคัญของทีมชุดใหญ่ในอนาคตได้หรือไม่ เพราะเราทุกคนต่างรู้ดีว่า หงแดงลิเวอร์พูลคือสโมสรที่ไม่เพียงแต่ซื้อนักเตะเก่งๆ มาเสริมทีม แต่ยังสร้างอนาคตจากอะคาเดมี่ของตัวเองมาอย่างต่อเนื่อง
Florian Wirtz ขึ้นนำสถิติการวิ่งของลิเวอร์พูลตั้งแต่เกมแรก วันนี้เราจะพูดถึงหนึ่งในนักเตะใหม่ที่ทุกคนจับตามองมากที่สุดในฤดูกาลนี้ นั่นก็คือ Florian Wirtz เกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดสนามที่เจอกับบอร์นมัธอาจทำให้แฟนๆ ได้เห็นเพียงบางส่วนของพรสวรรค์ในแนวรุกของเขา แต่สิ่งที่โดดเด่นและสื่อสารได้ชัดเจนที่สุดก็คือการวิ่งของเวิร์ตซ์ครับ เวลาที่แฟนบอลได้ยินชื่อ Florian Wirtz หลายคนคงนึกถึงกองกลางตัวรุกที่เต็มไปด้วยเทคนิค การจ่ายบอลเฉียบคม สามารถเลี้ยงบอล ลดไหล่ หลอกคู่แข่ง และแทงทะลุช่องได้เหมือนสอดผ่านรูเข็ม แต่สิ่งที่ทำให้ Arne Slot และริชาร์ดฮิลส์ยอมทุ่มเงินกว่า หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์เพื่อดึงตัวเขามาสู่แอนฟิลด์ไม่ใช่แค่ความสวยงามในการสร้างเกมเท่านั้น แต่คือความทุ่มเทในการวิ่ง และการทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย สถิติการวิ่งจากเกมพบบอร์นมัธอ้างอิงจากรายงานของฟอตม็อบ ในเกมนัดนี้เวิร์ตซ์วิ่งรวมกว่า สิบเอ็ด กิโลเมตร ภายในเวลาเพียง แปดสิบสอง นาทีที่เขาอยู่ในสนาม เมื่อเปรียบเทียบกับเพื่อนร่วมทีมอย่างโดมินิก Szoboszlai ที่ลงเล่นเต็มเกม เก้าสิบ นาที เขาครอบคลุมระยะทาง สิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตร ซึ่งถือว่ามากเช่นกัน แต่ถ้าวัดแบบละเอียด เวิร์ตซ์ยังวิ่งมากกว่า Szoboszlai เฉลี่ย หกสิบ เมตร ต่อทุกๆ สิบ นาที และที่น่าสนใจกว่านั้นคือเวิร์ตซ์ยังทำสถิติการวิ่งสปรินต์หรือการวิ่งระยะสั้นความเร็วสูงได้ถึง สองจุดแปด ครั้งต่อทุกๆ สิบ นาที มากที่สุดในบรรดานักเตะลิเวอร์พูลทั้งหมดในเกมนี้ หากเรามองภาพรวม แดนกลางของลิเวอร์พูลต้องทำงานหนักมากในเกมกับบอร์นมัธเหตุผลหลักก็คือการขาดไรอันกราเวนเบิร์ชที่ปกติรับบทบาทกองกลางตัวรับตามธรรมชาติทำให้ผู้เล่นในแดนกลางต้องช่วยกันวิ่งไล่และปิดพื้นที่มากขึ้น นอกจากนี้การเติมเกมสูงของฟูลแบ็กอย่างเชเลมี่ฟริมปอง และมิโลส เคอร์เกสทำให้แดนกลางมีช่องว่างให้คู่แข่งใช้โจมตีได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะในครึ่งหลังที่บอร์นมัธพยายามเจาะเข้ามาตรงกลางสนาม ตัวเลขจากออปตาระบุว่าฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลเสียเพียง สอง ประตูจากการโดนสวนกลับเร็ว แต่เกมเดียวกับบอร์นมัธในนัดเปิดสนาม พวกเขาเสียถึง สอง ประตูแบบเดียวกัน แสดงให้เห็นว่าทีมยังต้องหาวิธีจัดการพื้นที่ตรงกลางให้ดีขึ้น แม้ว่าเราจะชื่นชมการวิ่งของเวิร์ตซ์แต่ก็ต้องยอมรับว่ามีข้อควรระวังเช่นกันครับ เพราะการที่เขาต้องวิ่งคอยปิดพื้นที่ไล่บี้คู่แข่งอยู่ตลอดเวลา อาจทำให้พลังงานที่ควรนำไปใช้ในพื้นที่สุดท้าย เพื่อตัดสินเกมลดลงไป เราทุกคนต่างรู้ว่าเวิร์ตซ์มีศักยภาพในการเป็นเพลย์เมเกอร์ระดับโลก แต่ถ้าเขาต้องใช้พลังไปกับเล่นเกมรับมากเกินไปลิเวอร์พูลอาจไม่ได้เห็นความสามารถในการสร้างสรรค์เกมของเขาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นี่จึงเป็นโจทย์ใหญ่ของ Arne Slot ว่าจะจัดสมดุลอย่างไร ให้เวิร์ตซ์ยังคงช่วยทีมไล่กดดันในแดนกลางได้ แต่ไม่เสียเรี่ยวแรงไปจนหมดก่อนถึงพื้นที่สุดท้าย แล้วแฟนๆ หงส์แดงล่ะครับ คิดอย่างไรกับการเล่นของเวิร์ตซ์ในเกมเปิดสนาม คุณอยากเห็นเขาเป็นเครื่องยนต์วิ่งไม่มีหยุดแบบนี้ต่อไป หรืออยากให้เขาเก็บแรงไว้โชว์ความสร้างสรรค์ในพื้นที่สุดท้ายมากกว่ากัน ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ
แฟน Newcastle ไม่พอใจ อิซัก ฮาวยัน อยากให้เรื่องนี้จบเร็วก่อนเจอลิเวอร์พูล วันนี้เรามีข่าวร้อนแรงเกี่ยวกับ Alexander Isak กองหน้าทีมชาติสวีเดนของ Newcastle ที่สถานการณ์ในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คกำลังเดือดขึ้นเรื่อยๆ เพราะเจ้าตัวแสดงท่าทีชัดเจนว่าต้องการย้ายทีม และหนึ่งในปลายทางที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือลิเวอร์พูลครับ เหตุการณ์ล่าสุด เกมที่ Newcastle บุกไปเสมอแอสตันวิลลาแบบไร้สกอร์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สิ่งที่ถูกพูดถึงไม่ใช่ฟอร์มการเล่น แต่กลับเป็นการที่อิซักไม่อยู่กับทีม เขายังคงหยุดงานประท้วงต่อเนื่อง เพื่อกดดันต้นสังกัดให้ปล่อยตัวออกไป รายงานจากเครกโฮปเดลี่เมลระบุว่าอิซักอาจถูกปรับเงินเป็นสถิติสโมสร หลังจากไม่ยอมเดินทางไปกับทีมในเกมดังกล่าว ซึ่งแน่นอนว่าพฤติกรรมแบบนี้ทำให้แฟนบอล Newcastle ไม่พอใจอย่างมาก ขณะที่เจ้าตัวเดินกลับอุโมงค์หลังเกม จังหวะนั้นกองเชียร์เดอะแม็กพายส์ถึงกับตะโกนใส่ว่ามีคนโลภมากเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น เป็นข้อความที่เจ็บปวดทีเดียว เพราะก่อนหน้านี้เขาเคยเป็นขวัญใจแฟนๆ แฟนบอลบางส่วนยังร้องเพลงเชิงประชดว่า เราไม่สนใจอิซัก เขาไม่สนใจเรา เราสนใจแค่ เอ็น ยู เอฟ ซี บรรยากาศตรงนี้สะท้อนชัดเจนว่า ความสัมพันธ์ระหว่างกองหน้ารายนี้กับแฟนๆกำลังแตกหักอย่างสิ้นเชิง คำพูดของ Eddie Howe หลังจบเกม Eddie Howe กุนซือ Newcastle ให้สัมภาษณ์กับ ที เอ็น ที Sports ว่า มันเป็นเรื่องยากที่จะตอบ แต่ผมหวังว่าสถานการณ์นี้จะได้รับการแก้ไขโดยเร็ว เพราะมันกลายเป็นข่าวรอบตัวเราตลอดเวลา แทนที่นักเตะจะโฟกัสกับสิ่งที่เกิดขึ้นในสนาม ฮาวยอมรับว่าเขาอยากให้ทีมกลับมามีสมาธิกับการแข่งขัน มากกว่าต้องมาคอยตอบคำถามเรื่องอิซักซ้ำๆและย้ำว่าประตูยังคงเปิดอยู่ หากนักเตะอยากกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของทีม แต่เขาก็ทิ้งท้ายไว้ชัดเจนว่า อิซักต้องตัดสินใจเองว่าเขาต้องการทำอะไร สำหรับลิเวอร์พูลความเคลื่อนไหวนี้น่าสนใจมากครับ เพราะก่อนหน้านี้หงส์แดงยื่นข้อเสนอราว หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวอิซัก แต่ถูก Newcastle ปฏิเสธไป ปัญหาคือ ถ้าอิซักยังดื้อแพ่งไม่ยอมเล่นต่อไป ความกดดันจะยิ่งตกไปที่บอร์ดบริหารของ Newcastle เอง ว่าจะเลือกเก็บนักเตะที่ไม่มีกำลังใจอยู่ต่อ หรือจะขายเพื่อลดแรงกดดันและเอาเงินไปเสริมทีมแทน และอย่าลืมนะครับว่าโปรแกรมถัดไปของ Newcastle ก็คือการเจอกับลิเวอร์พูลในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ซึ่งแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่พวกเขาจะยอมปล่อยนักเตะก่อนเกมใหญ่แบบนี้ แต่หลังจากนั้นล่ะครับ ประตูยังเปิดกว้างอยู่หรือไม่ นั่นคือคำถามสำคัญ ทำไมลิเวอร์พูลถึงสนใจอิซัก เหตุผลมันชัดเจนครับ อิซักเป็นกองหน้าสมัยใหม่ที่ครบเครื่อง ทั้งความเร็ว ความแข็งแรง การเคลื่อนที่หาพื้นที่ และการจบสกอร์ที่เฉียบคม เขาสามารถเล่นได้ทั้งหน้าเป้าและกองหน้าลอยตัว ทำให้ตอบโจทย์ระบบของ Arne Slot ที่ต้องการกองหน้าที่ไม่ใช่แค่ตัวจบสกอร์ แต่ยังมีส่วนร่วมกับเกมรุกตลอดเวลา เมื่อรวมกับการที่ลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านแนวรุก การมีอิซักเข้ามาจะเพิ่มมิติใหม่ให้ทีมทันที แล้วแฟนๆ หงส์แดงคิดยังไงครับ คุณอยากเห็นลิเวอร์พูลเดินหน้าล่าตัวอิซักต่อหรือไม่ หรือคิดว่าด้วยราคาที่อาจแตะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์ขึ้นไป มันคุ้มค่าที่จะลงทุนจริง ๆ หรือเปล่า คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้เลยครับ
เวอร์จิล ฟาน ไดค์พูดชัด การเสริมกองหลังใหม่คือสิ่งที่จะเร่งการพัฒนาของทีม หลังเกมพรีเมียร์ลีกที่ลิเวอร์พูลเอาชนะบอร์นมัธไปได้ สี่ ต่อ สอง ฟาน ไดค์กัปตันทีมของเราได้ออกมาเปิดใจว่า การเซ็นสัญญากับกองหลังตัวใหม่ ไม่เพียงแต่จะช่วยเพิ่มขุมกำลัง แต่ยังช่วยเร่งการพัฒนาในทันทีด้วย แต่จนกว่าจะถึงวันนั้น นักเตะที่มีอยู่ในทีมตอนนี้ยังต้องโฟกัสกับงานหนักต่อไป เพราะเรายังมีโปรแกรมสำคัญรออยู่ ทั้งการเจอกับ Newcastle และอาร์เซนอลก่อนตลาดซื้อขายปิด โจวานนี่ Leonie และความหวังในอนาคต ก่อนเกมไม่กี่ชั่วโมงลิเวอร์พูลก็ประกาศเซ็นสัญญากับโจวานนี่ Leonie กองหลังดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีจากปาม่าเซ็นยาวถึง หก ปีเต็ม แม้จะเป็นการลงทุนเพื่ออนาคต แต่สิ่งที่แฟน ๆ อยากเห็นก็คือ กองหลังที่ผ่านการพิสูจน์ฝีมือมาแล้วในพรีเมียร์ลีกเพื่อมาช่วยทีมได้ทันที ชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือมาร์คเกฮีของพาเลส แต่ยังติดปัญหาเรื่องค่าตัว จนดีลยังไม่คืบหน้า กัปตันทีมของเราให้สัมภาษณ์หลังเกมว่า เราต้องเร่งพัฒนาเกมรับให้เร็วขึ้น แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับตลาดซื้อขายด้วย ส่วนสิ่งที่ทำได้ตอนนี้คือโฟกัสกับสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้า เขายอมรับว่าเกมรับดีขึ้นจากแมตช์คอมมูนิตี้ชิลด์แต่ก็ยังมีช่องโหว่ โดยเฉพาะช่วงเปลี่ยนเกมที่เสียประตูง่ายเกินไป Van Dijk ยังพูดถึงการปรับตัวของนักเตะใหม่อย่างเชเรมีฟริมปง และ Milos Kerkez ว่าทั้งคู่ยังต้องใช้เวลาเรียนรู้ระบบ แต่ก็เต็มไปด้วยพลังและความกระตือรือร้น Ekiteke และเคียซ่า แม้เกมรับยังมีปัญหา แต่สิ่งที่ทำให้แฟน ๆ ยิ้มได้ คือผลงานของแนวรุก อูโก Ekiteke กองหน้าค่าตัว หกสิบเก้า ล้านปอนด์ ยิงได้อีกหนึ่งลูกต่อเนื่องหลังประเดิมที่เวมบลีย์ เฟเดริโก เคียซากลับมาสร้างความประทับใจอีกครั้ง หลังผ่านช่วงเวลายากลำบากจากอาการบาดเจ็บ Van Dijk ถึงกับเอ่ยปากชื่นชมเคียซ่าว่าเป็นบุคคลที่น่าทึ่ง และทุกคนในทีมรักเขามาก เพราะรู้ว่าเขาสามารถสร้างความแตกต่างได้จริง ถ้ามองจากคำพูดของ Van Dijk จะเห็นได้ชัดว่ากัปตันของเรารู้ดีว่า ทีมยังไม่สมบูรณ์ โดยเฉพาะเกมรับ แม้การเสริมทัพดาวรุ่งเป็นการลงทุนระยะยาว แต่สิ่งที่ขาดจริง ๆ ตอนนี้คือกองหลังที่พร้อมใช้งานทันที เพราะอย่าลืมครับ โปรแกรมข้างหน้าไม่ง่ายเลย เจอ Newcastle และอาร์เซนอล หากเกมรับยังไม่แน่นพอ อาจทำให้การป้องกันแชมป์ต้องสะดุดตั้งแต่ต้นซีซั่น แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าลิเวอร์พูลควรทุ่มไปที่การซื้อกองหลังที่พิสูจน์ฝีมือแล้ว อย่างมาร์คเกฮี หรือควรให้โอกาสดาวรุ่งอย่าง Leonie ค่อยๆเติบโตไปพร้อมทีม คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยครับ
มิโลส เคอร์เคส โชว์ไฟแรง แต่แฟนหงส์แดงเตือนต้องเล่นอย่างชาญฉลาดกว่านี้ แล้วเราจะมาพูดถึงหนึ่งในผู้เล่นใหม่ ที่เพิ่งได้โอกาสลงสนามในพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรก และแน่นอนครับ เขาคือมิโลส เคอร์เคส แบ็กซ้ายวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ที่ถูกจับตามองอย่างมาก หลังจากย้ายมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในเกมล่าสุด เคอร์เคสได้รับโอกาสลงสนามแทนที่แอนดี้โรเบิร์ตสันที่มีประสบการณ์สูง ขณะที่คอสตัสซิมิคาสไม่ได้มีชื่ออยู่ในทีม ซึ่งถือเป็นโอกาสทองของดาวรุ่งรายนี้ที่จะพิสูจน์ตัวเองครับ ตามรายงานจากฟอตม็อบตัวเลขสถิติของเขาถือว่าน่าประทับใจ โดยเฉพาะอัตราการจ่ายบอลที่แม่นยำถึง เก้าสิ สิบสามเปอร์เซ็นต์ซึ่งสูงที่สุดในบรรดาผู้เล่นที่อยู่ในสนามเกิน สี่สิบห้า นาที นั่นแสดงให้เห็นถึงคุณภาพด้านการครองบอลและความมั่นใจเวลาเล่น แต่ถ้ามองอีกด้านหนึ่ง สไตล์การเล่นของเคอร์เคสก็ยังมีจุดที่ต้องปรับ โดยเฉพาะความก้าวร้าวและการเข้าปะทะ เขาพ่ายแพ้ไปถึง หก ครั้ง จากการดวล สิบ ครั้งกับอองตวนเซเมนโย ซึ่งโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยม นั่นนำไปสู่ใบเหลืองที่ทำให้ Arne Slot ต้องตัดสินใจเปลี่ยนตัวเขาออก หลังเกม สล็อตให้สัมภาษณ์กับ Sky Sports ว่า Milos Kerkez เป็นนักเตะที่แฟน ๆ จะต้องชอบ เพราะทุกครั้งที่ดวลเขาจะใส่เต็มร้อยเสมอ คำพูดนี้สะท้อนให้เห็นว่ากุนซือชาวดัชเชื่อมั่นในทัศนคติและความทุ่มเทของเคอร์เคส แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็รู้ว่าต้องใช้เวลาในการปรับสมดุลระหว่างความดุดันกับการควบคุมเกมให้มากขึ้น ในโลกออนไลน์ แฟนๆลิเวอร์พูลก็พูดถึงเรื่องนี้ไม่น้อย หลายคนชื่นชอบความดุดัน ความใจสู้ของเคอร์เคส แต่ก็มีเสียงเรียกร้องให้เขาเล่นอย่างชาญฉลาดมากขึ้น และควบคุมความก้าวร้าว เพื่อไม่ให้ทีมเสียเปรียบในเกมใหญ่ ๆ ภาพรวมต้องบอกว่าเคอร์เคสเหมือนกับผู้เล่นใหม่คนอื่นๆ ครับ เขาจำเป็นต้องใช้เวลาในการปรับตัวเข้ากับระบบการเล่นของลิเวอร์พูลรวมถึงความเข้มข้นของพรีเมียร์ลีกซึ่งต่างจากลีกเก่าของเขาอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตาม ความกระตือรือร้นและพลังงานของเขาอาจเป็นสิ่งที่ทีมกำลังต้องการ โดยเฉพาะในช่วงที่แผงหลังยังมีช่องโหว่ให้คู่แข่งเจาะอยู่บ่อยครั้ง ถ้าเขาสามารถเรียนรู้ที่จะควบคุมความดุดัน และปรับจังหวะการเล่นให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เชื่อว่าแฟน ๆ จะได้เห็นเขากลายเป็นตัวเลือกที่เชื่อใจได้ในตำแหน่งแบ็กซ้ายแน่นอนครับ แฟน ๆ หงส์แดงล่ะครับ คิดอย่างไรกับฟอร์มของมิโลส เคอร์เคสในเกมแรก คุณชอบความดุดันของเขา หรืออยากเห็นเขาเล่นอย่างมีวินัยมากขึ้น ลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยครับ และนี่คือทั้งหมดของข่าวสารลิเวอร์พูลประจำวันนี้ครับ ไม่ว่าฤดูกาลนี้จะท้าทายแค่ไหน เราเชื่อว่าหงส์แดงจะลุยไปข้างหน้าด้วยใจนักสู้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามหงส์แดงอัปเดต เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารเด็ด ๆ จากแอนฟิลด์แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ ขอให้โชคดีและเชียร์ลิเวอร์พูลให้สุดใจครับ You never walk alone.